เบ่งอีกลูกเบ่งอีกแล้ว เบ่งเบ่งเบ่งมีแรงเบ่งไหมลูก มีแรงเบ่งไหมคะ อีกนิดเดียวนิดเดียวแล้วลูก ปึ๊บ
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์เบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่ง เอา
เออเร็ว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 
เบ่งมาลูก
อืมเร็วเร็วเร็ว
อ่ะฮึบฮึบลูก
ลุกก่อนเลย
ล็อกเกอร์เอาลูก
โอ้
อ่าออกมาแล้วลูก
ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วลูกออกแล้วลูกเออลูกออกมาแล้ว
โอ้ออกมาอ่าอ่าเลีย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 
อ่า สีอะไรสีส้มเหรอ
สีส้ม สีสวยจังเลย
สีส้มเลียลูกเลีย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  อันนี้เขามาปลุกนะครับเขามาปลุก ปลุกเพื่อที่ว่าจะ คลอดน้องนะครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พาไปดูยาวไป ปลุกเพื่อคลอดน้อง บอกเขาว่าถ้าเกิดว่าจะคลอดให้มาเรียกพ่อเรียกแม่เนาะ เขาก็มา อันนี้ปล่อยให้เป็นสัญชาตญาณเขา